ครับสวัสดีครับร้านอาร์มเกษตรยนต์นะครับวันนี้มีผานบุกเบิกมาเสนอขายหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เป็นรหัส DP สองสองสี่ F Heavy Plus สองนะครับเป็นของตราช้างนะครับใส่รถไถสำหรับ สี่สิบถึงห้าสิบ แรงนะครับนี่ครับ สี่สิบถึงห้าสิบ แรงนะครับจากค่ายตราช้างครับผมนะครับนี่ครับ ในส่วนของโครงสร้างโครงสร้างดีนะครับ นี่ครับโครงสร้างดีนะครับ เป็นรุ่นขยับได้สามารถปรับความพิเศษของมันคือปรับใช้ดินแข็งดินเหนียวดินอ่า ดินแข็งดินเหนียวดินทรายนะครับสามารถปรับได้นะครับมีสามระดับนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับโครงสามารถเลื่อนได้เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับ ความพิเศษของมันตัวนี้สภาพยังสวยครับผมจากค่ายตราช้างนะครับบูทแน่นลูกปืนแน่นนะครับสวยๆเลย นะครับรู รูสปริงก็ยังไม่เฟิกนะครับ โครงสร้างดีสีเดิมครับสีเดิมนะครับ เนี่ยบูทท้ายบูทท้ายแน่นตึ๊บเลยแหละลูกปืนแน่นนะครับ ไซส์ลูกปืนก็เป็นไซส์ใหญ่ครับผมนะครับเป็นไซส์ใหญ่นะครับ ใส่กับ สี่สิบถึงห้าสิบ แรงสบายนะครับสำหรับตัวนี้เป็นใบยี่สิบสองนิ้วสามารถใส่ใบยี่สิบสี่นิ้วได้ นะครับ โครงสร้างสวยครับผม ลูกปงลูกปืนแน่นกันสึกเต็มนะครับ ใบก็เหลือประมาณยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ใบเหลือประมาณยี่สิบเอ็ดนิ้วก็ สภาพค่อนข้างโอเคพร้อมใช้งานเลยสำหรับผมนะครับคิดว่าพร้อมใช้งานเลยตัวนี้นะครับ โครงสร้างประมาณนี้ครับราคาขายอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทสามารถมาดูได้ที่ร้านอาร์มเกษตรยนต์เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ หก สาม แปด สาม เจ็ด ห้า ห้า เก้า สอง ครับร้านอาร์มเกษตรยนต์ครับ โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ